เออรถไฟจะมาด
แปดิ
อ่ะ
เจ็ดเก้าสิบแปดอะไรแปดเก้าอะไรนี่แหละ
อ้าวถอดหมวกแล้ว จะถ่ายรูปซะหน่อย
เปิดหมวกหน่อย
เดี๋ยวเช็ดกล้องแป๊บ
บอกใคร
หมวกพี่ฟาง
ไม่เห็นปวดฟ้ากันบ้างแหละ
ถ้าเหม็นไม่ใช่หรอกวันนี้ เอาลงมองไม่เห็น
น้องแพลวไปไหนแล้ว
น้ำหมู
นั่งนั่งตรงๆ
อ้า
ต้องเอากระจกลง
เหมือนกันกับน้องเพลงนั่นแหละ
เออ โอเค เรียบร้อย
น้องเพลง
แม่ก็
สรุปพี่หน่อยดีเอามาแบ่งกันดีกว่ามาสรุป
ไม่สบายเลยไม่ได้พามา
เอาได้ยังดูป้าตาดู
ติดกันหมดเลยสามคนแม่ลูก
มา มาเล่นเปล่าเล่นโจโจแบ่งสเลปปี้ให้แม็กน้ำ
เออ เล่นเปล่า เล่นไหม
ถ้าเยอะปี้ไม่เล่น เล่นกับน้องเพลงนี่
น้องเพลงได้ไหม
ก็เมื่อเช้าไม่ได้ถาม
นะกินอะไรลูก
รีบ
เธอควรทำอะไรอ่ะ
ถามแต่ของตัวเองแบบให้มันลอง
เลิฟปี้เอามาแบ่งกับแมกนัมไง
ปาก ที่นะ
เอามาแบ่งกันไม่เอาหรออืม
มีสีส้มสามสีแค่ซื้อชุดเดียวก็พอไอ้
ไม่อยากกินเหรอ
น่ากินคนเดียว
ชุดนั้นน่ะพอย นี่ซื้อชุดที่เราแบ่งกันนะ
นะนะกินอะไรกินชาหรือกินโค้ก
แหม
ของเรายังอยู่เลยอะ
กินคนเดียวก็ไม่ต้องกิน
เด้อแก้มา
เราอยากกินคนเดียวเด้อ
เอาแดงโซดานะ
เก้า
แก้ไว้งั้นแหละ
สิบ
กินอะไรพ่อพ่อปะ
ที่บ้านไม่มีตู้เย็น
ตาชอบ
เอ็ด
เอาแดงโซดาหนึ่งแก้ว
เหมือนขวัญแต่มัน
อ๋อ กินขี้เองอ่ะ
ทำไม
ขาแบบขวัญแต่มัน
เนาะเอาข้าวเหนียวปะลูก
เออ
ใช่
รถคันนั้นโคตรลำ
เอาข้าวเหนียวไหม
เป็นวาดวาดมากเลย
เอา รถคันนั้นโคตรลำบากเลย
เราไม่มีข้อปากเราต้องวาดดิ
เมื่อวานเราเห็นรถไฟคันนี้ด้วย
หาที่จอดกันที่จอดไม่เจอ
พอคนมีข้อปากแล้วสวยไหม
เมื่อ
เอ้
แต่
วาน
ยเอ้ย
หมาไม่มีข้อปาก
น่ะเราเห็นรถไฟคันเนี้ย
มันก็ไม่มีข้อปาก
มันจะเป็นรูปเหมือนขนมไทยอ่ะ
ก็ต้องวาดไง
นะเอาข้าวเหนียวไหม
เขาจะมีดินสอวาดเห็นไหม
เอาก็ได้
แต่เราไม่ชอบแบบนั้นไง
เอาอะไร
เอาอร่อยอร่อยอ่ะ แม็กสบายไหมแม็กไม่สบายเปล่า
ว่าเราก็วาดให้ปะ
วาดเองวาดของตัวเอง
แม็กไม่สบายไหม
สบายดี
ใช่เวลาวาดอะไอ้ทำกากบาทตรงนี้ก่อนกากบาทตรงมุมบนน่ะ
ได้ฉันให้กินแค่นี้ก่อนแล้วกันจะไม่
สี่สี่ข้อเนี่ย
อืม
คุณยังเอาได้
ไม่ได้เราวิ่งเกี่ยวอะไรลูก
ไม่เจอถ้าวิ่งเกี่ยวอะไร
มัน
แต่ผมกินนี่อยู่นะ
มันต้องอยู่มันต้องรูดตรงไหนเราวุฒิจะไปเจอแล้วอีเขาซื้อให้มาเขาทองบอกโถมือไงอีลิซ่ามึงพูดอีหวานเลยหวานเส้นใหญ่วันนี้ฟังรวยกว่า
เอาไว้
รูดไปเจอ
อ้าว มันกลายเป็นอันเนี้ย
แต่ว่ารถหายแล้วใครเก็บแล้วไงมันคะมันรูดอะไรอีซ่าเขาก็รูด
ปกติอะมันมันหลุดอยู่หน้าบ้าน
อันสีฟ้า
เพราะอะไรมันมุด
ใช่ปะ
น้องเพลงลงก่อน
มันอะไรไงเส้นมันดึงไง
ขอน้องเพลงเป็นคนเปิด
แต่ว่าหายแล้วแหละ
ไม่แล้วเลดอะเลด
แล้ววันนั้นใครไปซ่อมรถขึ้นตรงหน้าบ้านมึงได้วันละ
แล้วหนูมีแค่เลขสามสีฟ้าสองอันเองอะ
ไล่วันแล้วซ่อมรถขึ้นมาถนนส่งอ่ะ
บวกสองให้น้องเพลง
ใคร
เดี๋ยวขวดต้องจั่วสองอัน
โอ้
ก็คนก็มาข้ามมันมีคนไปซ่อมรถไล่วันแล้วแหละว่าเห็นอยู่ก็ว่าใคร
แซ่บ
อ๋อ
เดี๋ยวบวก
เมื่อกี้เห็นพี่เพชรไปนู่นแหละเขาบีบแก่ให้อยู่หอนาฬิกาเลี้ยว น่าจะเลี้ยวเข้าอ่าฮะเขาหยุดงานเหรอ
เป็นสีเป็นสีชมพู
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ใครก็พวกทักไม่นะที่ที่อะไรนี้
เขาหยุดใช่ป่ะ
สีชมพูนะ
กูก็รู้ว่าใคร
อ๋ออ่ะ
อ่ะคุณทานแล้ว
อ่ะ
ในที่สุด
เอาไปดิ
มันก็มาสักที
ไม่ไม่ใช่นะ
น้องให้น้องมาเพื่อนนี้ให้
ยายเพื่อนคนเดิมนี่นะเหมือนที่ผมทักไป ไปเดี๋ยวเพื่อน.